สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนในหมวดทวีปอเมริกาเหนือ ซึ่งเป็นทวีปที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งวัฒนธรรม ธรรมชาติ และเศรษฐกิจที่สำคัญของโลก ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา หรือเม็กซิโก ซึ่งแต่ละประเทศก็มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจมากมาย ถ้าหากคุณกำลังเรียนภาษาจีน หรืออยากเพิ่มคลังคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศต่างๆ คลิปนี้เหมาะกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยว่าคำศัพท์เกี่ยวกับทวีปอเมริกาเหนือในภาษาจีนมีอะไรบ้าง
北美洲、
ทวีปอเมริกาเหนือ
加拿大、
แคนาดา
美国、
สหรัฐอเมริกา
墨西哥、
เม็กซิโก
尼加拉瓜、
นิการากัว
洪都拉斯、
ฮอนดูรัส
古巴、
คิวบา
危地马拉、
กัวเตมาลา
巴拿马、
ปานามา
哥斯达黎加、
คอสตาริกา
多米尼加、
สาธารณรัฐโดมินิกัน
海地、
เฮติ
伯利兹、
เบลีซ
萨尔瓦多、
เอลซัลวาดอร์
巴哈马、
บาฮามาส
牙买加、
จาเมกา
特立尼达和多巴哥、
ตรินิแดดและโตเบโก
多米尼克、
โดมินิกา
圣卢西亚、
เซนต์ลูเซีย
安提瓜和巴布达、
แอนติกาและบาบูดา
巴巴多斯、
บาเบโดส
圣文森特和格林纳丁斯、
เซนต์วินเซนต์และเกรนาดีน
格林纳达、
เกรนาดา
圣基茨和尼维斯。
เซนต์คิตและเนวิส
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ
加拿大是世界上第二大国家。
แคนาดาเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก
美国有五十个州。
สหรัฐอเมริกามี ห้าสิบ รัฐ
墨西哥的食物非常有名。
อาหารเม็กซิโกมีชื่อเสียงมาก
伯利兹的官方语言是英语。
ภาษาราชการของเบลีซคือภาษาอังกฤษ
哥斯达黎加有很多美丽的海滩。
คอสตาริกามีชายหาดที่สวยงามมากมาย
萨尔瓦多是中美洲最小的国家。
เอลซัลวาดอร์เป็นประเทศที่เล็กที่สุดในอเมริกากลาง
危地马拉有很多玛雅遗址。
กัวเตมาลามีแหล่งโบราณสถานของชาวมายามากมาย
洪都拉斯的咖啡很有名。
กาแฟของฮอนดูรัสมีชื่อเสียงมาก
尼加拉瓜有美丽的湖泊和火山。
นิการากัวมีทะเลสาบและภูเขาไฟที่สวยงาม
巴拿马运河连接了大西洋和太平洋。
คลองปานามาเชื่อมมหาสมุทรแอตแลนติกกับแปซิฟิก
古巴的雪茄闻名世界。
ซิการ์ของคิวบามีชื่อเสียงระดับโลก
多米尼加以棒球运动闻名。
สาธารณรัฐโดมินิกันมีชื่อเสียงด้านเบสบอล
海地的官方语言是法语和海地克里奥尔语。
ภาษาราชการของเฮติคือภาษาฝรั่งเศสและครีโอลเฮติ
巴哈马是一个美丽的旅游胜地。
บาฮามาสเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม
牙买加以雷鬼音乐著称。
จาเมกามีชื่อเสียงในด้านดนตรีเร็กเก
圣基茨和尼维斯是一个小岛国。
เซนต์คิตและเนวิสเป็นประเทศเกาะขนาดเล็ก
安提瓜和巴布达有三百六十五个海滩。
แอนติกาและบาบูดามีชายหาด สามร้อยหกสิบห้า แห่ง
多米尼克被称为自然之岛。
โดมินิกาถูกเรียกว่า เกาะแห่งธรรมชาติ
特立尼达和多巴哥以狂欢节著称。
ตรินิแดดและโตเบโกมีชื่อเสียงเรื่องเทศกาลคาร์นิวัล
巴巴多斯是蕾哈娜的故乡。
บาเบโดสเป็นบ้านเกิดของริฮานนา
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ภาษาจีนในหมวดทวีปอเมริกาเหนือ หวังว่าทุกคนจะได้คำศัพท์ใหม่ๆไปใช้กันนะคะ การเรียนรู้ชื่อประเทศและสถานที่ต่างๆ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราจำภาษาจีนได้ดีขึ้น และยังทำให้เราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศต่างๆ ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปคำศัพท์ใหม่ๆในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ